สวัสดีชาว biker ทุกคนครับเจอกันอีกรอบนะครับทักทายทุกคนในรอบดึกแน่นอนนะครับมาดึกแบบนี้ก็ต้องอยู่ในรูปแบบของพอดแคสต์ วันนี้นะครับใครที่ยังไม่หลับไม่นอนก็อยู่กับผมคุยกันเป็นเพื่อนกันได้นะครับใครยังทำงานอยู่ใครยังเดินทางยังมีภารกิจอยู่ก็นะครับมาคุยมาฟังกันนะครับปรับประเด็นเรื่องราวต่างๆที่หยิบยกนำมาเล่านำมาฝาก สืบเนื่องจากในรอบบ่ายที่ลงคลิปกันไปคลิปล่าสุดนะฮะก็มีเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งก็สอบถามกันเข้ามาว่าอยากจะให้พี่ปุ้ยเนี่ยนะครับช่วยวิเคราะห์นะครับช่วยคุยช่วยหยิบยกเรื่องราวของนักแข่งรูปหล่อหมายเลข12 ของ Aprilia ก็คือ Maverick Viñales เนี่ยมาเล่ามาคุยให้ฟังหน่อยซิว่าจะไหวหรือเปล่าเส้นทางนะครับผ่านไปแล้วในตอนนี้ก็ครึ่งทางเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง จัดให้ตามคำขอเลยนะครับไหนๆเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ทำเรื่องราวของท็อปกันเนี่ยมาเล่าในรูปแบบของคลิปซะนะครับถือว่าสมหวังกันไปเนาะรายงานตัวกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ขอมาถ้าได้ฟังคลิปนี้กันไป ตอนนี้ Maverick Viñales ผลงานของเขาคะแนนสะสมอยู่ในอันดับที่10ครับก็คือตามหลังเพื่อนร่วมทีมอยู่หน่อยนึงถือว่าตามไม่เยอะนะ ตามจริงแล้วเขาเปิดฉากได้อย่างสวยงามนะในฤดูกาลนี้เนี่ยก็คือทำผลงานได้ดีกว่าเอสปาการโรในอย่างชัดเจนเลย ในขณะที่อเลส เอสปาการโรผู้ที่เก๋ากว่าผู้ที่อยู่มาก่อนนั้นอาจจะเจอปัญหาบางสิ่งบางอย่างในช่วงต้นฤดูกาลนะครับก็เลยทำให้ท็อปกันโดดเด่นก็คือต่อสู้เพื่อหัวแถวเพื่อ ชัยชนะในตั้งแต่สนามแรกที่ปอร์ติเมาเลย แต่หลังจากจะต้นชนปลายได้ถูกต้องแล้วนะครับได้ดีงามขึ้นเยอะอเลส เอสปาการโรในฐานะที่อยู่มาก่อนเนี่ยก็แสดงความเก่าให้เห็นนะครับว่าเขานั้นก็มีดีพอที่จะเก็บกว่าคะแนนได้นะครับที่ทำหล่นทำเสียหายไปในช่วงต้นๆ 3-4 สนามแรกเนี่ยเลยทำให้ตอนนี้คะแนนของเอสปาการโรก็กระโดดขึ้นมานำท็อปกันซะอย่างนั้นนะฮะ แต่นะครับท็อปกันก็ถือว่าเป็นนักแข่งคนหนึ่งที่น่าเห็นใจนะ ถ้าเราจะกล่าวถึงว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยมีนักแข่งคนไหนที่ซวยที่สุดละ ที่มักจะเรื่องของจังหวะเรื่องของโชคเรื่องของอะไรมักจะไม่เป็นใจเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ความผิดของตัวเองก็จะต้องมารับกับสิ่งที่เรียกว่าไม่อยากได้รับเสียคะแนนเสียโอกาสไป แน่นอนนะครับท็อปกันเนี่ยเป็นนักแข่งที่รถมีปัญหาเยอะคนหนึ่ง แล้วก็เป็นนักแข่งที่ได้รับผลกระทบจากอุบัติเหตุหรือว่าจากผลกระทบจากนักแข่งคนอื่นๆเนี่ยทำนะฮะแล้วก็ส่งผลกระทบมา อย่างชัดเจนเลยนะครับสนามล่าสุดนะฮะที่ออสเตรียเราได้เห็นใช่ไหมว่า เขาเองก็คือ1ใน6 1ใน7คันแรกหลังจากที่ฮอยมาตินนั้นก็ไปปะทะกับฟาบิโอ ควาตาราโร แล้วก็เป็นโดมิโนนะครับเรียกว่าแปะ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 กันมาท็อปกันก็เลยเรียกว่าล่วงไปนะครับก่อนที่จะค่อยๆไล่ทอนลำดับขึ้นมาแล้วก็จบใน top 5 top 6ไปได้ในที่สุด เห็นไหมครับนี่ยังไม่รวมถึงว่ารถแข่งที่เคยมีปัญหานะครับการ setting จากทีมช่างทีมอะไรที่ผมหรือว่าบางท่านอาจจะแซวกันขำๆว่า เจอทีมงานวางยาอะไรทำนองนั้นนะเนาะ ตามจริงแล้วนะครับเรื่องของผลงานเรื่องของสไตล์การขับเนี่ยเขามีความแตกต่างกันแค่ไหนกับที่ยามาฮ่าเนี่ย ถ้าใครยังทันตอนที่ขับอยู่ยามาฮ่านะฮะ จะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่คงเส้นคงวาเหลือเกินแล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง แน่นอนว่ามันก็คงจะเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ถูกใจ FC แฟนๆสักเท่าไหร่ นั่นก็คือ การออกตัวที่ไม่ดีฮะ ท็อปกันแสดงให้พวกเราเห็นอย่างชัดเจนมาหลายสนาม โดยเฉพาะสนามล่าสุดทั้งรอบ sprint ในวันเสาร์แล้วก็รอบ main race ในวันอาทิตย์ครับ เขามักจะแหยงโค้งแรก มักจะไม่กล้าที่จะเบียดจะแซะกับใคร ก็คือเอาชัวร์ไว้ก่อน มักจะเรียกว่าใช้เกียร์อาจจะไม่คล่องเหมือนคนอื่น อาจจะควบคุม control เบรกคลัตช์อาจจะไม่ดีงามเหมือนนักแข่งที่เรียกว่าพร้อมจะกระโดดขึ้นมาหัวแถวได้แม้ grid start จะอยู่ในแถว2แถว3อะไรอย่างเงี้ยแต่นั่นคือไม่ใช่ท็อปกันนะครับ ตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นจุดอ่อนที่ติดตัวมาตั้งแต่อยู่ยามาฮ่านะ แล้วก็ <coughs> มาที่ Aprilia ก็ถามว่ามันบ้งทุกสนามไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ มีสนามที่ทำได้ดีทำได้ปกติ กับมีสนามที่ทำได้ไม่เป็นไปตามเป้าตามมาตรฐานก็คือนี่แหละครับในชัดเจนเลยที่ออสเตรียนะครับ Red Bull Ring เนี่ย ก็คือเหมือนไปชะงักเหมือนไปอะไรอยู่ในจังหวะแรกอย่างวันเสาร์เนี่ยเห็นไหมฮะว่า เขาออกกันไปหมดแล้วแต่เจ้าตัวเหมือนยังงงๆอยู่เอ๊ะตอนแรกผมก็คิดว่ารถแข่งมีปัญหายังไงกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไงทำไมมันถึงได้ชะงักได้ช้าไป กว่า1วินาทีเนี่ยนะฮะในช่วงออกตัว หรือแม้กระทั่งถ้าไปดูในคลิปนะครับที่เข้าไปในโค้งเนี่ยอาจจะมองดูเหมือนว่าน่ากลัวเหมือนไม่กล้าเข้าไปเสี่ยงเข้าไปประทะเอาความชัวร์ไว้ก่อน ผลก็เลยออกมาเป็นประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ก็ต้องปรับเนื้อปรับตัวกันนะครับ ผมก็ยังคงแบ่งรับแบ่งสู้นะจะว่าไปแล้วก็คือเรามองไปที่นักแข่งเองก็ส่วนหนึ่ง มองไปที่วิธีการปรับเซตตั้งค่ารถ ISGP 23 ของพวกเขานั่นก็อีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะฮะ Maverick Viñales เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ไม่ค่อยที่จะ happy เท่าไหร่เวลาฝนมา ซึ่งมันอาจจะแตกต่างจากพวกมิเกลโอลิเวล่าพวกโยฮันซาโก้พวกอเล็กซ์มาเคสพวก แม้กระทั่งฟรานเชโกบัญญายาหรือแจ็คมิลเลอร์เนี่ย พวกนี้ฝนมาเนี่ยมักจะถูกขนานนามว่าเป็นเทพยางฝน เป็นนักแข่งที่หวังผลได้เลยเวลาที่สภาพดินฟ้าอากาศไม่ปกติ แต่ไม่ใช่ท็อปกันครับ แม้กระทั่งเพื่อนร่วมทีมนะครับอเล็กซิสปาการโรเนี่ยยังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับคือยังขับแบบไม่กลัวฝนเลยล่ะ แต่ในขณะที่ท็อปกันนั้นชัดเจนเลยเราได้เห็น moment นี้ที่ซิลเวอร์สโตนในอังกฤษ แม้ว่าฝนจะไม่ได้ตกมา ลงแบบว่าเต็มไม่เต็มหน่วยสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับแต่มันก็เพียงพอที่ทำให้ท็อปกันที่กำลังเรียกว่าโผล่ขึ้นมากำลังจะขึ้นหัวแถวอยู่มาลอมาล่อนะครับมีไฟเต็มที่เนี่ยต้องชะงัก พอชะงักแล้วก็กู่กันไม่กลับเลยนั่นก็คือสิ่งที่ได้เห็นกันไป ถามว่าตรงนี้มันจะสามารถแก้ไขได้ไหมผมว่ามันแก้ได้อยู่แล้วล่ะครับเพียงแต่ว่าเรื่องของสภาพจิตใจ นะฮะก่อนอื่นเนี่ยทางทีมงานจะต้องทำรถให้นักแข่งมีความมั่นใจก่อนในความคิดของผมมองไปแบบนั้นฮะ ก็คือมันจะต้องมีเรียกว่าตัวอย่างให้เปรียบเทียบให้เห็นใช่ไหมครับว่าทำไมคุณถึงไม่จำเป็นต้องกลัวฝนเพราะว่ารถเนี่ยเรามีสิ่งนี้ให้คุณเรามีคุณสมบัติเรามีอะไรก็ว่ากันไปนั่นก็คือต้องไปสื่อสารกันในทีมนี่ครับมีอยู่2อย่างนะฮะที่เป็นจุดอ่อนในตอนนี้ก็คือเรื่องของฝน แต่เรื่องของฝนนี่ก็มันไม่ได้ว่าจะมาตกทุกสนามนะครับ ใน20สนามนะถ้าคิดเป็น 100% เนี่ยผมว่ามันจะถึง 10% หรือเปล่าที่ฝนตกเต็มที่ 20% ซะไม่เกินนี้ฮะ นอกนั้นส่วนใหญ่ 80-90% ก็จะเป็น สนามที่แห้งปกติธรรมดากันอยู่แล้ว ทีนี้มาในส่วนของรถนะครับ ISGP 23 ของพวกเขาเนี่ยมันมีศักยภาพพอที่จะงัดกับดูคาติได้ไหม เอาตามจริงนะครับ ตอนนี้ถ้าเอาเรื่องของทุกสิ่งอย่างวัดมัดรวมกันไปเลยคงไม่มีใครที่จะเทียบดูคาติได้นะ แต่ถามว่าเสียเปรียบจนขาดลอยอะไรขนาดนั้นไหมต้องตอบเลยว่าครับว่าไม่ฮะ ไม่ได้เสียเปรียบขนาดนั้น มันอยู่ที่จังหวะมันอยู่ที่โอกาสซึ่งท็อปกันจะต้องใช้จุดแข็งของตัวเองตั้งแต่ตอนที่อยู่ยามาฮ่านั่นก็คือการคัดเลือกจะต้องทำให้ได้ดีนะครับผลการ qualify การจัดหา grid start เนี่ยจะต้องอยู่ในแถว1หรือไม่ก็แถว2เนี่ย จะมีโอกาสได้ลุ้นมากๆแต่ถ้าหลุดไปกว่านั้นเนี่ยบางทีมันจะเจอการจราจรเจอการแปะการเกี่ยวกันอะไรกันเนี่ยมันก็จะคาดหวังผลได้ยากใช่ไหม อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับว่าผมก็ยังมีความมั่นใจนะครับว่าเขานั้นยังคงมี ความเก่งอยู่แม้ว่าเรื่องของชัยชนะเรื่องของอะไรเนี่ยอาจจะโหยหามานานมาสักพักหนึ่งแต่ยังไม่เจอเนี่ยแต่เขาชัดเจนนะครับว่าเขามีโอกาสจะต่อสู้เพื่อมัน นะครับแต่ยังทำไม่ได้ยังทำไม่สำเร็จเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันยังไม่เป็นใจ หลายสิ่งหลายอย่างมันไม่สามารถที่จะแบบว่าควบรวมกันไปได้ในตอนนี้ตามจริงแล้วอนาคตของเขาเป็นยังไงฮะอนาคตของท็อปกันเนี่ยผมมองผมวิเคราะห์ว่าเขาถูกวางให้เป็น ตัวความหวังของ Aprilia ในวันข้างหน้าเลยนะ กับอายุอานามที่ประมาณ28ปีนะครับถือว่ายังน้อยอยู่ดังนั้นนะฮะได้สัญญาแบบนี้เนี่ยลุ้นกันไปยาวๆแน่นอนละแล้วก็ Aprilia มองว่านะครับที่เซ็นสัญญาเข้ามาเนี่ยก็คืออยากจะเอามาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่ายังไงนะคือในอนาคตถ้าเอสปาการโรหมด แล้วนะครับก็คืออายุมาก retire ไปหรือว่าจะยังไงก็ตามแต่เนี่ย ท็อปกันนะจะสามารถที่จะสานต่อความสำเร็จความยิ่งใหญ่นั้นได้ นะฮะ ก็ถือว่าซื้อไม่ใช่แบบว่าจ่ายค่าตัวมาเนี่ยหนักกว่าแพงกว่า อเลส เอสปาการโรนะทุกคน เพราะท็อปกันมาด้วยจำนวนชัยชนะที่มากกว่ามาด้วยหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยที่เป็นโปรไฟล์ที่ดีกว่าย้ายข้ามฝั่งจากทีมโรงงานของยามาฮ่ามาที่ทีมโรงงาน Aprilia เนี่ยแน่นอนนะครับว่ามันก็คงจะหวังผลได้ในระดับหนึ่งแล้วทีมเองนะครับก็พูดหลายครั้งหลายคราวนะครับว่าก็คงจะกันเขาไว้ให้เป็นนักแข่งมือดีในอนาคตกันต่อไปนะ Aprilia ยังจะต้องลุยยังต้องสู้กันอีกหลายสิ่งหลายอย่างกับดูคาตินะครับความเร็วความแรงแม้ผมจะบอกว่าไม่ได้ว่าเสียเปรียบอะไรกันมากมายแต่ถ้าจะวัดจากโดยรวมนะครับก็ยังคงมีความผิดพลาดโดยเฉพาะในส่วนของ ความผิดพลาดการเซตรถเนี่ยมันไม่น่าจะใช่ปัญหานะ ทุกสิ่งอย่างนี้น่าจะเบ็ดเสร็จสรรพตั้งแต่อยู่ใน pit garage แล้วนะครับนักแข่งเอารถออกมาก็คือต้องมั่นใจว่าจะอยู่รอดปลอดภัยจะไม่มีสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นเขาเรียกว่า <coughs> เป็นตัวทำให้ทำลายความหวังทำลายความมั่นใจของนักแข่งซึ่งตรงนี้มันถือว่าสำคัญนะทุกคน อ่ะนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของ Maverick Viñales นะครับที่นำมาฝากนำมาเล่ากันในตอนนี้ข้อมูลก็น่าจะมีมากขึ้นนะฮะโดยเฉพาะในส่วนของที่ขาดหายไปในปีที่แล้วเนี่ยได้รับข้อมูลจากทีมรองทีม satellite จากมิเกลโอลิเวราและก็ราอูล ฟูร์นันเดสมาดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับนักแข่งพ่อลูกอ่อนต้องเรียกว่าพ่อลูกอ่อนนะครับเพราะว่ามีลูกคนที่2เนี่ย ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะฮะ โอ้ก็ถือว่ามีลูกทันใช้นะครับอ่ะก็มาดูนะฮะมาดูว่า จะนิ่งขึ้นหรือเปล่ากลายเป็นคุณพ่อลูก2ในแบบนี้เนี่ยดูสถานการณ์ในปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ถ้าไม่โดนแกงถ้าไม่โดนทีมงานวางยากันไปเสียก่อนนะโอเคครับทุกคนนี่คือสิ่งที่นำมาฝากนำมาเล่าในรอบดึกคืนนี้ครับรูปแบบของพอดแคสต์พรุ่งนี้ก็ค่อยเจอกันใหม่นะครับรักษาสุขภาพกันด้วยราตรีสวัสดิ์นะครับ